สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rombo วันนี้เรามาอยู่ใน eafc24 Player Career Mode เช่นเคยนะฮะ นักเตะที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของทีมชาติเยอรมันเลยในปี สองพันสิบสี่ นะบอลโลกปีนั้นนี่ Mario Götze ครับผมถูกส่งลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับผมผมไม่ชัวร์ว่าถูกส่งมาช่วง Extra Time หรือว่าส่งมาช่วงท้ายเกมนะ แต่ว่านั่นแหละเกมมันยืดเยื้อ รอบชิงบอลโลกนะเยอรมันเจออาร์เจนตินาซึ่งเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะผมแล้วกอสเซ่เนี่ยท้ายเกมลงมาช่วง Extra Time ยิงยิงอะไรยิงนะครับผม ลูกแบบมึนๆเลยลูกแบบทุกคนคาดไม่ถึงนะ จังหวะแบบไม่น่าจะยิงเข้าแต่ว่าแม่งทำได้เฉยเลย แล้วก็ทำให้เยอรมันเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมได้แชมป์ football โลกไป จากตัวที่แบบเป็นตัวสำรองอ่ะเป็นตัว rotation มันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหลักของทีม แต่ว่าลงมาในช่วงท้ายเกมทำให้ทีมได้แชมป์นะครับผมกอสเซ่เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมคิดว่าแบบน่าจะไปได้ไกลกว่านี้หน่อยนะ ถ้าแบบไม่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะ ที่แบบในช่วงฟอร์มกำลังดีๆ แล้วเหมือนมีปัญหาเรื่องแบบความฟิต เหมือนที่มีข่าวออกว่าแบบมีปัญหาเรื่องการเผาผลาญอะไรสักอย่างทำให้แบบเหนื่อยง่าย หรือว่าไม่ฟิตบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ peak นานๆนะ ตอนที่ย้ายกลับไปจากจากบาเยิร์นไปอยู่กับดอร์ทมุนด์รอบที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันหมดแล้วนะกอสเซ่ตอนนั้นคือแบบมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะครับผมแล้วคือกลับไปดอร์ทมุนด์ในในในจังหวะที่ตัวเองก็ไม่ได้จุดที่ peak สุดแล้วนะ ซึ่งเหมือนจะหมดไปแล้วนะอยู่ดอร์ทมุนด์ก็คือเงียบกริบเลย ไปไปมามาผมมาอยู่กับทางด้านไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตเฉยเลยแล้วเกิดเฉยเลย เหมือนกลับมาเกิดใหม่นะ ซึ่งกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยตัวเองจริงๆก็เซ่ตำแหน่งตั้งแต่เดิมเลยเนี่ยเป็นแบบอารมณ์เหมือนกองกลางตัวรุก เป็นแบบ playmaker เป็นหน้าต่ำอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าพอเริ่มเวลาผ่านไปเนี่ยมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เริ่ม drop ลงมาไม่รู้ว่าโค้ชเห็นอะไรในตัวกอสเซ่หรือเปล่า drop มาเล่นเป็นตัวกลางนะ แล้วก็ดันทำผลงานได้ดีครับ ตอนนี้ก็เป็นกองกลางธรรมชาติไปละ วันนี้ผมเรามาลองเป็น Mario Götze กันซูเปอร์ฮีโร่ของเยอรมันบอลโลก สองพันสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นนะผมเรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติหรือว่า trait ที่กอสเซ่มีดีกว่ามีมากถึง หก อย่างด้วยกันนะ เยอะมากนะ อย่างแรกครับผม technical ก็จะทำให้ไปกับบอลได้เร็วขึ้นนะ หรือว่าการกลับตัวเวลาเลี้ยงบอลเนี่ยก็จะทำได้คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้น ต่อมาครับผมติกกี้ตาก้าก็จะส่งบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำมากขึ้น มีการเล่นลูกตอกส้น การจ่ายบอลสั้นๆเนี่ยจะทำได้แบบแม่นยำมากขึ้นนะครับ Finesse shot ครับผมก็ลูกโค้งนะ การยิงลูกปั่นเนี่ยอะไรอย่างนี้ก็ทำได้โค้งมากขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้น First Touch ครับผมก็เป็นการจับบอลแรกนะ สัมผัสบอลแรกก็จะลดการผิดพลาดในการจับบอลแรกนะ แล้วก็จะทำให้สามารถเลี้ยงบอลต่อไปได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ อันที่ห้าครับผม Flair ก็จะเป็นการจ่ายหรือว่าการยิงในท่าแปลกๆนะท่าแบบพิสดารก็จะทำได้ดีขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการเล่นลูกเทคนิคลูกทักษะ ในจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็อันสุดท้ายผม Incisive Pass ครับผมก็เป็นการจ่ายบอลทะลุช่องนั่นเอง จะทำให้ได้มั่นคงแม่นยำมากขึ้นนะ เรื่องการจ่ายบอลทะลุช่อง การจ่ายโค้งหรือว่าการจ่ายต่างๆ ก็จะทำได้แม่นยำมากขึ้น ลูกบอลก็จะเดินทางรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ดูรวมๆเนี่ยกอสเซ่ก็เป็นกองกลางคนหนึ่งที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะ แล้วก็มีการจ่ายบอลที่ดีด้วยนะครับ น่า น่าลองใช้อยู่เหมือนกัน คู่กองกลางของเราผมในแผน สาม สี่ สาม ผมไม่ชัวร์ว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยน่าจะเล่นแผนหลัง สาม แล้วก็กองกลาง สอง ตัว เพราะฉะนั้นคู่กองกลางของเราเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้นะ เอลเยส เซกลีลี่ ก็เป็นกองกลางสัญชาติตูนิเซียนะ ซึ่งสไตล์การเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวรับจ๋าๆเลย เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะ เซกิลี่ก็จะเป็นตัวรับ ส่วนเราก็จะยืนสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบไม่ช่วยเกมรับเลย แต่ว่าหน้าที่หลักก็จะให้เป็นสกิลี่แล้วกัน เราจะคอยเสริมในด้านเกมรุกมากกว่านะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม จากที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ย ผมอยากจะทำให้คลิปนึงเนี่ยมันจบที่คนเดียวเขาเรียกว่าอะไรวะ คนเดียวเนี่ยจบภายในคลิปเดียว หมายถึงเล่นกอเซ่คลิปนี้ใช่ไหมก็คือจบภายในคลิปเดียวเลย เพราะฉะนั้นผมอาจจะตัดมาสักสามแมตช์ที่น่าสนใจนะครับผม เป็นการทดลองใช้งานเกอเซ่แล้วกัน อยากเล่นเฉยๆ จะได้ไม่ต้องแบบยืดเยื้อจนมากเกินไปนะครับ มันคงไม่มีเกมไหนน่าสนใจไปกว่าเกมนี้แหละครับผม เพราะว่าแมตช์นี้ผมเราจะเจอทีมเก่านะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยทีมเก่าของทางด้าน Mario Götze เนี่ยก็มีหลักๆหลักๆเลยเนี่ยก็คือดอร์ทมุนด์ละหนึ่งกับบาเยิร์นมิวนิกนะ แต่ว่าถ้าให้เทียบระหว่างสองทีมนี้เนี่ยแน่นอนผมความผูกพันดอร์ทมุนด์มาก่อนแน่นอน เพราะว่าเป็นทีมที่แบบแจ้งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ดาวรุ่งดันขึ้นมาแล้วก็เล่นให้กับดอร์ทมุนด์มาเยอะมากๆเลยนะครับผมก่อนที่จะไปบาเยิร์นแล้วก็กลับมาดอร์ทมุนด์แป๊บหนึ่งนะ แมตช์นี้ผมแมตช์ที่เก้าของฤดูกาลนะเพิ่งเริ่มมาประมาณ แปดเก้า นัดนะแมตช์นี้เราเล่นที่บ้านครับผมดอยเช่แบงค์ปาร์คผมบ้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะ แล้วดูตารางคะแนนครับผมกลุ่มหัวตารางแฟรงก์เฟิร์ตเราชนะแปดเกมรวดในลีกนะ <laughs> แล้วคือที่สองเป็นสตุตการ์ดครับผมที่สามเวนเดอร์เบรเมนที่สี่เป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่ห้าบาเยิร์นมิวนิกคือผมไม่ค่อยเห็นนะ เข้าใจได้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นแบบช่วงเริ่มฤดูกาลแต่ว่าปกติแล้วมันก็ <laughs> ปกติแล้วมันก็ต้องเป็นแบบดอร์ทมุนด์บาเยิร์นหรือว่าแบบเลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่าวะ แมตช์นี้ผมทีมทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตของเราก็เรียกว่า rotation เหมือนกันนะ เรียกว่าครึ่งทีมได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีโปรแกรมบอลยุโรปมาก็ทำให้แบบต้องวนๆกันลงเนาะผู้รักษาประตูกัปตันทีมเป็นเควินแรปครับผมหลังสามตัวสโมซิสเหรอโรบินโกสครับผมตูต้าคู่กลางนะเป็นฮูโก้ลาซันยืนคู่กับทางด้านเกอร์เซ่นะครับทางซ้ายฟาเรสชายบี้ขวาเป็นดีน่าเอ็มบิมเบ้แล้วก็เอกิติเก้กับมามูสเป็นตัวต่ำแล้วก็หน้าเป้าเป็นซาซ่าคาราซิสนะครับผมคนนี้นี่ยืมตัวมาจากวูฟแฮมตันนะผมปรับมุมกล้องเป็นแบบนี้แล้วกันเพื่อความดูง่ายของหลายๆคนนะครับผมก็ไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเล่นอีกมุมกล้องหนึ่งผมก็มึนอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบความสมจริงไง นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตายเลยปะเนี่ย เล่นแรงเกิน เอมิเลชานโดดถีบเลยอ่ะ แดงบ้านนี้ โอ้โห แค่เหลืองบ้าปะเนี่ย เล่นแรงเกินนายเด็กเก่าไม่ ไม่มีการแยแสอะไรทั้งสิ้น ดูดิ โอ้โห ต้องแดงป่ะ ให้มากระเซ่ดึงหลบนิดนึง อื้อหือจะให้ไม่โดนตัดบอลตัวชาญวันนี้น่าเจอกันบ่อยว่ะชาญกับกระเซ่เนี่ย เบสบายนี่ เอาละครับผมตัวเติมมาบรันลองยิงไกลยังไม่เข้ากรอบ ดูเล่นบลันนะเท่มาเลยขึ้นเอาละกระเซ่ได้จะได้ได้เปิดไหมเปิดได้โอ้โหชาญกรรมการครับผมสองครั้งแล้วครับผมโอ้โหไม่โดนเอ็มเลชานมึงชงช่างมากน่าโดนแล้วจริงอ่ะเอ็มเลชาน ตรงกลางมาเลยครับอาแลลูกนี้ยิงเบาไปหน่อย เหมือนจะผิดเหลี่ยมหรือเปล่าชานโดนปั๊มเลยเกเซ่เสียบอล ให้ดิสวย เกเซ่รอเพื่อนเติม เพื่อนก็เติมช้าเหลือเกินหักมา ติดบล็อกได้อยู่มามูชโอ้โหจะยิงเหนือเลยดิ จะดีดเสาแรกมามูช เล่นเหนือเลยอ่ะถ้ามันตรงกรอบก็มีลุ้นอยู่ โรบินโกช เซ่พลิกได้ แหวกแล้วชาญฮัลโหลมึงต้องโดนแล้วครับผมเหลืองที่สองเหลือจะเชื่อไม่ระวังตัวเองเลยครับผมใบแดงในที่สุดเอ็มได้ชาญแม่งอะไรวะเนี่ย เข้าบอล ช้าเหลือเกินดูดิ กระโดดถีบอ่ะ <laughs> เปิดปุ่มมาเลยลูกนี้คือมึงไม่ต้องเหลืองสองแม่งแดงโดยตรงได้เลยผมลูกเนี้ย อีมิเบ้อีกทีหนึ่งกอเซ่ดีต่อ ลาสั้นออกขวาไปมามูชยังไง ตรงกลาง มามาริโอโกเซ่ยิงติดเซฟตัวซ้ำโอ้โหซ้ำไม่มีมุมครับผมเอสกิเก้เอสกิเก้ให้เราได้ให้เราได้ เออสวย จุดนั้นพบแล้วจุดนั้นพบยกมาเป็นแล้วจังหวะที่เรียบร้อยครับผมซาซาคาจาซิส โอ้โหความใหญ่ความตัวสูงได้เปรียบไง นำก่อนเลยครับลูกนี้ ได้เปรียบตัวผู้เล่นแหละได้ถมบุกนี่ทางขวาผมแล้วก็ยกมาตรงกลางจังหวะแรกเหมือนจะชุลมุนกันนะครับแล้วก็จังหวะสองยังดีที่โขกแล้ว น้ำหนักทิศทางนี่แบบ perfect เลยคาจาซิส เนี่ยสะบัดระยะไกลอยู่นะเหมือนจะบลูทูธซะด้วยลูกนี้ มาเล่นเข้ากลางมายูเล่นบลันย้อนกลับไปมาเลนออกขวาครับผม วูฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูเล่นบลันลองยิงติดบล็อกที่ได้อยู่มาเล่นอีกทีหนึ่งตรงตัวเควินทับแล้วเคลียร์ โดยโรบินโกสนะครับผมเอาจังหวะสองยังไงแล้วไปเลยหรือเปล่ามามูช ได้อยู่นะ ยังไงดี มามูช อาจารย์สิทธิ์ตรงกลาง ลาสั้นต้องยิงแล้วเพื่อนโอ้โหจ่ายกันจนโอ้โหแม่งจะเยือกเย็นไปไหนครับผมสุดท้ายมาจบที่คนเดิมอีกแล้วซาซ่าคาจาสิทธิ์ลูกที่สองของตัวเอง โหหน้าตาแม่งคือแบบจิ้มลิ้มมากเลยอะดูดิดูดิโคตรสูงอะแล้วคือจ่ายกันแบบเยือกเย็นนะทะลุช่องตรงกลางนี่แหละ จ่อๆเลยคาจาสิทธิ์ไม่เหลือ เกปั๊มได้เฉยเลย มามูชตอกมาต่อคาจาสิทธิ์โอ้โหแล้วมีสองสามคนลูกนี้จิ้มต่อ <laughs> มันลึกไปหน่อยครับผมถึงโกเบล เกเซ่เปลี่ยนแกนเลยครับผมบอลถึงอิมิเบ้แล้วยกมาลูกนี้เป็น <laughs> เหมือนจะไม่รู้กันแต่ยังได้อยู่เคลียร์มา แล้วปล่อยหลอกก็สวยเลย คาราซิส เอกิติเก้สักลูกไหม เราเนี่ยสักลูกไหมสักลูกไหมล่ะครับผม Mario Götze ประตูยิงทีมเก่าด้วยแต่ว่าขอดีใจหน่อยละกันบ้านตัวเอง ถึงจะเป็นเท้าซ้ายแต่ว่าระยะมันค่อนข้างใกล้ครับผมลูกนี้ยิงดีด้วย อะไรตั้งให้ยูเล่นบลันลูกนี้ ยังไม่ได้เอาซัน มาใหม่อะไรลองยิงเองโอ้โหเหมือนจะใต้ลูกไปหน่อยแล้วครับผมไม่ได้ฉลับด้วย เกเซ่ ยังยังนิ่งนะเกเซ่ ให้มาที่ลาซันตรงกลางคาจสิทธิ์ทำชิกต่อเอเก้ลองยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบเกเซ่แล้วพลิ้วเองเลยลูกนี้ยังพอมีน้ำมันอยู่ แต่หมดหลอดแล้วนะลูกนี้ต้องยิงเองล่ะไม่มีใครแล้ว มันไม่มีใครเติมแล้วนะตอนเนี้ย ตรงกลางมาไม่ผ่านตูต้า คาจาสิทธิ์ต่อเอติเก้อีกทีนึงบอกขอสักลูกเถอะว่ะเอกิติเก้ โกเบลบอกแค่สามก็พอแล้วแล้วก็หมดเวลาผมสามศูนย์คาจาสิทธิ์สองแล้วก็กอสเต้อีกหนึ่งครับผมเรียบร้อยเลยสามศูนย์ สามคะแนนในบ้านนะยังชนะอย่างต่อเนื่องเลยทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตแมตช์นี้ผม เก้าจุดห้า นะไม่รู้ว่าได้ man of match หรือเปล่าแต่ว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เกอเซ่เล่นดีเหลือเกินนะครับผมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับผมแมตช์ที่สองเป็นเกมยุโรปนะ football ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับผมถ้วยสีเขียวนะแมตช์นี้ผมเป็นเกมเยือนนะเราจะไปเยือน พี เอ โอ เค จากกรีซนะครับผมก็เรียกว่าตามชื่อชั้นเนี่ยเราก็ควรจะเก็บสามแต้มนั่นแหละแต่ว่าแมตช์นี้มันมีความกดดันอยู่ก็คือในกลุ่มเนี่ยที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ยคือสองทีมมันแหละแฟรงก์เฟิร์ตกับ พี เอ โอ เค น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดละนะแบบถ้าไม่แบบอเบอร์ดีนหรือว่า เอช เจ เค เนี่ยชนะรวดสองแมตช์นะแล้วก็ พี เอ โอ เค แพ้อีกสองแมตช์ก็น่าจะ พลิกล็อกได้อยู่ซึ่งถ้าเราชนะแมตช์นี้เนี่ยก็จะเรียกว่าการันตีเลยเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะจะไปเจอที่สองของอีกสายหนึ่งเพราะฉะนั้นงานก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้วกันมาเล่นบอลยุโรปกันบ้างในแมตช์นี้ผมกลุ่มกำลังของเราก็เรียกว่าคล้ายๆแมตช์ที่แล้วนะแต่ว่าเปลี่ยนแค่คู่กลางครับผมตอนแรกตอนแรกเนี่ยแมตช์ที่แล้วเรายืนคู่กับทางด้านฮิวโก้ลาซันแต่ว่าแมตช์นี้ใช้เป็นตอนนี่ฟันเดอร์เบกนะสรุปไม่ได้คู่กับไอตัวหลัก <laughs> แต่ละคนแม่งดาวรุ่งคนหนึ่งตัวยืมมาคนหนึ่งแต่ว่าตำแหน่งอื่นยังเหมือนเดิมนะแบรนดอนออกทางซ้ายไปไตสั้นยังอยู่อีกเหรอวะเนี่ยซีฟโควิด ทะลุมา ไปเองโอ้ซีฟโควิด เลือกอือหือ คอนซานเทลาสครับผมความมั่นใจนะเล่นในบ้าน ไปทักทายก่อน มันเดเบก เราได้เข้าหนักแล้วผมก็เซ่พลิกได้ เอ้ยคุณนึกโอ้โหนี่แม่งกรรมการ <laughs> ผมนึกว่าทีมเดียวกันไอ้บ้าเอ้ยยังคุยได้อยู่ เสียบอล ก็เซ่เห็นเพื่อนวิ่งแล้วครับผม นิดเดียว สกัดไม่ได้ขวาผมอิมิเบ้ เรากลางมามามูชเล่นกับอิมิเบ้แล้วเปิดเร็วลูกนี้เป่าที่ซากาสิทธิ์โอ้โหเรียบร้อยเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหลูกนี้ ทำกันสวยมากๆผมซานซ่า ราชสิทธิ์โอ้โหกำลังฟอร์มดีอะดิ โหโขกคือตั้งแต่สวยตั้งแต่เปิดเลยครับเปิดแบบกองหลังมันสกัดยากอะลูกนี้ เนี่ยบอล ครอสจากอิมบิมเบ้นะ เปิดมาแล้วโอ้โหต้องชมว่ะคาจาสิทธิ์ลูกนี้สุดๆจริงหม่งยากจัดอะต้องพุ่งหม่ง แล้วเลือกทางย้อนทางด้วยนะแล้วโดนลุมไม่ไหวเลยครับผมเสียบอลให้แฟรงก์เฟิร์ต ที่เกอร์เซ่หนีได้ ให้มามามูชเสียโควิด โดนปั๊มโดยเกอร์เซ่อ่าครับผมแย่งได้ ลูกนี้ให้ที่ว่างครับผมเอกิติเก้ ให้ที่มามูชยังไง ให้มัดไม่ถึงเราว่ะ มันเลยเวฟปั๊มได้แล้วมาโอ้เกอร์เซ่โยกโยกเห็นเหลี่ยม มุมมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยังดีที่ได้เป็นเตะมุมครับผมคอสตานเตลาส ลูกนี้ แล้วคือสีแดงอยู่สี่ห้าคนนะบอกเลย แย่งได้ไอสิทธิ์ให้มาเกอร์เซ่ จะไปเอง <laughs> เสียบอล ใช้บี้เข้ากลางคาจสิทธิ์จิ้มต่อเลยครับผมลูกนี้ตรงกลางเลยไหมไม่มาเป็นเอกิติเก้คืนมาเป็นโกเซ่โอ้โห เต็มข้อเหมือนกันแต่แม่งตรงตัวโมซิส โกเซ่เห็นเพื่อนโล่งๆออกซ้ายถึง ใช้บี้หกกลับมานะครับผมคลองบอลต่อดึงจังหวะให้กลางครับผมชวับ มีพื้นที่อะไรจิ้มมาลูกนี้คอสตานตีลันโอ้โห คอสตานเทลาสลูกนี้เกือบจะตีเสมอเหมือนกันเอกิติเก้ หนีได้หนึ่งตรงกลางมีขยับให้ตัวหลังครับผมวันเดอร์เบก เห็นเก้ซ้ายเติมไม่ให้ให้วันเดอร์เบกยังไงดิ มามูชเลือกยิงเองโคตาสกี้ยังไม่ยอม หนึ่งศูนย์ อยู่เนอร์โดยเกอร์เซ่เปิดไปเป้าที่คันจาสิทธิ์ได้โขกด้วยแต่ว่ากดไม่ลงมุมไม่ค่อยถนัดอาโช เลือกตรงกลางสวยมามุดดิ้งต่อเกอร์เซ่ลูกนี้ <laughs> หนีมาแล้ว เหนือแล้วเกินลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ยังมีอิมิเบ้เปิดมาคาจาสิตโอ้โหนึกว่าภาพซ้ำครับผมลูกนี้ถ้าเข้าไป เป็นยากกว่าลูกแรกอีกนะ เกือบจะเข้าเหมือนกันไลซอนให้ตรงกลางมาอีกแล้ว เดสโปดอฟลองยิงตรงตัวเควินทรัปเลยครับโปป๊อป ให้สวยมากซิปโควิดลูกนี้ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โห ขาดเรื่องการจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายแหละ พี โอ เค บุกเยอะกว่าจริงนะแบบนี้คลองบอลเข้าชิวอยู่ท้าย เกอเซ่พลิกได้ ไปเลยครับผมเกอเซ่ออกขวาสุดถึงแอสกาคนัฟ อิกิติเก้ วันเดอร์เบกโอ้โหช่องไหนเนี่ย เดสโปดอฟบอลอย่าลูกนี้สามตัดดักได้ แต่ยิง ยิงอะไรครับเนี่ยพี่เอโอเคแมตช์นี้โอเคดักได้เฉยเลยแล้วไปเลยหรือเปล่ามาริโอเกอร์เซ่ลูกนี้ ความยังสดอยู่ไม่สดละก็เทคนิคยังมีอยู่ครับเกอร์เซ่แล้วกรรมการฮัลโหล what อะไรอ่ะ <laughs> ทำไมมึงไม่ถ้ามึงจะเป่ามึงไม่เป่าตั้งแต่ครึ่งสนาม <laughs> วิ่งจะถึงประตูเขาอยู่ละโอเคอย่างน้อยก็สามแต้มผมการันตีแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วนะครับผมทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตแมตช์นี้ได้ แปดจุดหนึ่ง นะ ไม่เป็นไรถือว่าทีมชนะมาถึงเกมที่สามผมเกมสุดท้ายของเรานะก็จะกลับมาเตะเกมลีกครับผมเป็นเกมบุนเดสลีกาแมตช์ที่สิบสี่นะตอนนี้แฟรงก์เฟิร์ตก็ยังอยู่หัวตารางเหมือนเดิมอันดับหนึ่งนะก็ไม่ได้ชนะรวดนะก็มีเสมอบ้างแพ้บ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังที่หนึ่งอยู่นะเราจะเจอกับอีกหนึ่งทีมเก่าของมาริโอเกอร์เซ่นะครับผม เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นหมูเชนนั่นเองตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับสามของตารางแล้วนะด้วยแต้มเนี่ยมันก็ห่างแหละนะเรามีสามสิบสี่แต้มแต่ว่าถ้าเราสะดุดแมตช์นี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์โมเมนตัมหายเหมือนกันนะครับแมตช์นี้ผมก็จะส่งชุดที่เรียกว่าฟอร์มดีสุดเลยนะครับผมคู่กลางนี่เป็นวันเดอร์เบกเหมือนเดิมเลยน่าจะไอทางด้านของไอชกิลี่นี่น่าจะมีปัญหาจริงๆนะครับผมก็เลยฟอร์มไม่ดีก็เลย drop ไปใช้เป็นวันเดอร์เบกหรือว่าทางด้านฮิวโก้ลาซันดีกว่านะส่วนกองหลังนี่ก็แบบเต็มเลยวิลเลียมพาโชโรบินโกสครับผมตูตานะครับชัยบี้เอ็มบิมเบ้นะอีดิเก้มามูสคาลาซิสมาแข่งในบ้านว่ะเฮ้ยแล้วหิมะตกเลยด้วยโอ้โหลูกบอลสีส้มเลยผมโคตรชอบเดวิสครับผมกลับไป เรสกาไม่ผ่านแล้วเกอร์เซ่ปั๊มได้อ่าผมเกมสวนครึ่งสนามโอ้โหแต่บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่มามูสออกได้ทางขวา เอ็มบิมเบ้ตรงกลางมีคาจาสิตนะรออยู่แล้วยังไงดี เลือกหากลับมา อาจาซิสให้ ตัวเสาสองของโกเซ่ครับ <laughs> นอยเออร์ต้องออกแรงได้ทักทายก่อนเลย โกเซ่ โหนมีแต่สีขาวไม่ใช่ไม่ใช่หิมะนะ <laughs> บาเยิร์นนั่นแหละ เลือกเอาฮะทะลุเฉยลูกนี้เกเซ่ลูกนี้ตรงกลางโอ้โหเดลิสไม่หลง ตูต้าให้มาเกเซ่หนีได้ ให้ต่อครับผมวันเดอร์เบก มาแล้วคีดีเก้นี่ก็ไม่ผ่านเหมือนกันสายไปครับผมชายบี้ให้ที่ว่างเอคีดีเก้ตรงกลางมีสามคนเลือกวันเดอร์เบกมาถึง Mario Götze โอ้โห วันเดอร์นอยเออร์ยังเหนียวหนึบ นึกว่าเรียบร้อยแล้วนะลูกนี้มันจ่อเหลือเกินว่ะผมก็ว่าผมเลือกมุมดีแล้วนะเอาจริงอะมุมเนี้ยคอนเนอร์อีกทีหนึ่งเกเซ่เปิดเป็นซาซาสิตแล้วเข้าไปเลยครับผมโอ้โห ทีเด็ดเหลือเกินซาซาคาราซิส โอ้โหลูกโขกนี่คือไว้ใจได้จริงๆแม่งสูงสองเมตรน่ะสองเมตรกว่าแล้วเราได้ assist แค่ประเด็นเนี่ยเปิดแล้วไปแล้วเต็มหัวเลยครับผม โอ้โหนอยเออร์ปัดไม่อยู่ นี่ช่วยกันแล้วนะทั้งนอยเออร์ทั้งน่าจะเป็นมาสลาอุยเลยครับผมแต่ว่าไม่ได้กเซ่ อื้อหือยัง ไม่ได้ครับกเซ่ให้ไป วันเดอร์เบกโอเคจ่ายติดกเซ่เก็บได้อีกทีหนึ่งช่องนี้แหละครับผมล้ำหน้าเหรอ ฮัลโหลเข้ากลาง เป็นกอเลสกาให้โอ้โหกอเลสกาวันนี้โดนโกเซ่ปิดอยู่หมัดเลยครับลูกนี้เกณฑ์โดนแย่งโดยแอสกาคานัฟแล้วครับผมแล้วเกมสวยอีกทีหนึ่งโดยเกเซ่ <laughs> หนีได้หนีไลเมอร์ ลูกนี้คลึงรอเพื่อนเกเซ่ไม่มีใครเติมเลยมีเป็นวันเดอร์เบกโอ้โหแต่ว่าคนละช่อง วันเนอร์มา เป็น เป้าหมายเหมือนเดิมแล้วโอ้โหลูกนี้แม่งโกงเกินไปป่ะ meta ฟีฟ่าออนไลน์สี่หรือเปล่าครับอันนี้ <laughs> เปิดมง โอ้โหแล้วสองลูกมาจากลูก set piece ทั้งสองลูกเลยครับผมซาซ่าคาราซิสเน่งๆนะขึ้นแบบไม่มีใครขึ้นชนะเลยครับผมกาจาซิส เดวี่ส่งต่ออาครับผมมาถึงคิงซี่โคมอง เลือก เลือกเปิดติดบล็อกแล้วมาถึงมูเซียล่าโอ้โหแค่วินครับ super save เลยลูกนี้ไม่สองหนึ่งมามูด ปั๊มเสียบอลให้ บาเยิร์นด้วยเป็นแฮร์รี่เคนจังหวะสองเดวี่บล็อกโดยกอสเซ่อะไรครับผมเกมสวนแอสกาขนาบกำลังสด ไปเลยเพื่อนกำลังสดอยู่ โอ้โหเลือก เล่นยากเหลือเกินแต่คีมินแจมงไม่ดีแล้วโดนกดดันโอ้โหไม่ได้ว่ะแฮร์รี่เคนเป็นโจชัวคิมมิดแย่งยิงติดบล็อกคาจาสิทธิ์แล้วกรรมการเป่าหมดเวลาเลยครับผม สองศูนย์ เป็นสองประตูที่จริงๆควรจะเป็นสองประตูของทีมเรานะ <laughs> จริงๆอ่ะให้ลูกแรกเป็น own goal เฉยเลยเกือบจะสอง assist แต่ว่านั่นแหละสามแต้มก็ สองศูนย์ ก็เซ่กดไป แปดจุดหก นะเล่นเต็มเกม assist ไปหนึ่งด้วย จบไปผมสามแมตช์กับ Mario Götze นะไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันรวบรัดตัดตอนดีนะไม่ต้องเล่นทุกแมตช์หรอกแต่ว่าอย่างน้อยเราได้มาสัมผัสนักเตะที่แบบเราคิดถึงอ่ะนะครับเกอเซ่สามแมตช์มาสรุปนิดนึงแล้วกันว่าผมรู้สึกยังไงกับสามแมตช์กับเกอเซ่นะจริงๆผมก็เล่นมากกว่าสามแมตช์นะแต่ว่านั่นแหละสามแมตช์ทั้งหมดที่เล่นมาเอาง่ายๆคือมันเป็นไปตามที่ผมบอกแบบตอนแรกเลยนะว่าแบบเหมือนมากลับมาเกิดใหม่กับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยด้วยทักษะเนี่ย skill ของเกอร์เซ่ผมว่า ไม่ได้แตกต่างจากตอนตอนที่แบบอยู่ดอร์ทมุนด์หรือว่าตอนอยู่บาเยิร์นมากนักนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือความอึดของเกอเซ่ซึ่งถ้าฟอร์มไม่ดีเนี่ยแบบถ้าผลงานไม่ดีอ่ะน่าจะหมดไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นมา stamina นี่น่าจะเก้าสิบเอ็ดอ่ะเก้าสิบเก้าเอ็ดอ่ะคือแบบวิ่งในทั้งเกมนะครับผมแสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกอเซ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความความฟิตนะไม่ใช่ปัญหาเรื่องแบบความอึดหรือว่าเล่นเล่นได้ไม่เต็มเกมเลยนะแต่ว่าน่าจะเป็นหาเป็นปัญหาเรื่องแบบสภาพร่างกายมากกว่านะครับผมสำหรับการเล่นในตำแหน่งกองกลางเนี่ยเซนเตอร์มิดฟิลด์ผมถือว่าโอเคเลยนะด้วยความที่เขาเป็นแบบกองกลางตัวรุกมาก่อนเป็นหน้าต่ำมาก่อนอะไรแบบนี้เป็นปีกมาก็ทำให้แบบมีประโยชน์เรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะครับผมไปกับบอลได้ดีแล้วยิ่งมาเล่นกลางเนี่ยจ่ายบอลดีด้วยนะครับผมก็ทำให้แบบ option ในเกมบุกเนี่ยเยอะเหลือเกินจะไปเองก็ได้นะครับผมจะจ่ายบอลก็สวยเหมือนกันแถมยังมีความอึดอีกวิ่งได้ทั้งเกมนะจุดอ่อนเนี่ยก็มีแค่อย่างที่เราเห็นกันแหละก็เป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างจะตัวเล็กนะแล้วก็บางเบียดใครไม่ค่อยได้ถ้าโดนผู้แบบแข็งๆมาเบียดก็ลำบากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็น่ะแลกมาด้วยความพลิ้วความคล่องตัวนะแล้วก็การจ่ายบอลเฮ้ยแถมยิงดีด้วยนะแม่งขึ้นมายิงเสาสองเสาสองเนี่ยถือว่าโอเคเลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะครบเครื่องเหมือนกันนะเกเซ่ผมไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ในภาคนี้นะครับนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะแบบไม่ต้องเล่นแบบยาวๆอ่ะเล่นกันแค่คลิปเดียวแหละเล่นให้พอแบบหายคิดถึงก็พอนะครับผมมีความเห็นอะไรอยากเห็นนักเตะคนไหนนะครับผมก็ Comment กันมาแล้วกันนะเออเกือบลืมเกือบเกือบลืมเลยเกือบลืมครับผมคือตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ใน Twitch TV นะก็โปรโมทอีกหนึ่งอีกหนึ่งเส้นทางถ้าจะเข้ามาติดต่อแล้วกันนะครับผมก็ปกติจะไลฟ์เวลาตอนกลางคืนแหละทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเป็นต้นไปนะอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่า <laughs> ไลฟ์อยู่ใน Twitch นี่แหละนะ Twitch TV นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมถ้าเข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับนั่นแหละแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Mario Götze บ๊ายบาย